สวัสดีครับ
มาเบิ่ง
เขาเรียกว่างานประเพณีนะครับ บุญเดือนสี่ครับ บุญผะเหวด เขาเรียกว่างาน การแห่กัณหลอนครับผม ของบ้านเลียงแถวใต้นะครับผม
นี่คือบุญบ้านครับ นี่คือบุญบ้าน จะบ่มีกล้วยตั้งนั้นนะครับ ท่านลบได้ก็ลบเอา บนซอดแอว บ่ได้ไปใส่ดอก ไปรถแห่ โอ้ย ตายละ ของนะบาดนี้รถแห่ก็ของแล้ว
โอ้ย บ่เก็บข้าว ได้รถเลย โอ้ย ผู้สื่อข่าวอะไรเนี่ย
โอ้ย ขอบคุณร้านน้องไอนะครับ จำหน่ายข้าวสาร แล้วก็อุปกรณ์แก๊สนะครับ ทุกชนิดนะครับ ร่วมบริจาคทำบุญ
นี่ครับบรรยากาศครับผม เอ้า ท่ายังบัด เฮ้ย ป๊าบ ท่ายังเนาะบัด
ผู้ใดบ่เคยเห็นเขียดจะหน้าขี่กบมาเบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านรองมานะ โพงาม ท่านรองเอนะครับเนี่ย สุดยอดทุกคน
นี่นะครับประเพณี
มาทำไม มาทำไมเอ้ย ตายแล้วรถแห่ไปข้าของแล้ววะเนี่ย เอ้า โอ้ย ผู้ใดเราสิเอาวะนี่เนาะ เออ โอ้ย รถแห่กับสลาดสลาด คันบ่เซาเปิดนี่เราสิเต้นอยู่หั่นละ ขอบคุณ คุณนายเจร้านรีสอร์ทนะครับ ร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญพระเวสสันดรแห่กัณหลอนนะครับ เอาป้อนพี่น้องป้อน ขอเอวหน่อย ขอเอวหน่อย
บรรยากาศค่ำๆ
เอวมา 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 ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ พับ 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 แฟนคุณคอพับ พับ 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 แล้วตอนนี้หลับ หลับ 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 ไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณคุณพ่อร้านสุขีการงานนะครับ สนุกสนานร่วมกันนะครับ พระเวสสันดรปีละครั้ง ขอบคุณเจ๊ต้านะครับ ขอบคุณเจ๊ต้า คุณนายต้านะครับ ร้านฟิชชิ่งนะครับ ร้านคอปเตอร์ฟิชชิ่ง เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป